ที่นี่ก็คือ Kiabi นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ชั้นนำแล้วก็ขายสินค้าเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยค่ะ 15 ยูโร ตัวนี้เท่าไหร่ละนี่ 12 ยูโร ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 14 ยูโร อันนี้ 15 ยูโร 7 ยูโร 15 ยูโรนะคะ 18 ยูโร 15 ยูโร 8 ยูโรนะคะ 7 ยูโร 12 ยูโร 3 ยูโรมีซานตาคลอสด้วย คริสต์มาสสวยงาม อยู่ที่บูธอยู่ที่ 30 ยูโร 35 ยูโร โอ้โห อันนี้ 49 ยูโร อันนี้ก็ 54 ยูโรนะคะ มาดูราคารองเท้าประมาณ 34 ยูโรนะคะ อันนี้ 34 39 อันนี้ 54 ยูโร อันนี้ 54 ยูโร อันนี้ 54 ยูโร 54 49 ชอบสีขาวปีที่แล้ว ว้าว What is this? ทายสิ คืออะไร มันก็คือ รองเท้าสวมใส่หน้าหนาวในบ้านนะคะ ลาย ฉลาม ราคา 19 ยูโร 248 ก็ประมาณ 800 บาทเงินไทยนะคะ เข้าห้าง Action นะคะ ห้างที่ขายของได้ราคาถูกมาก น่ารักมาก 18 ยูโร ช้อกโกแลตด้วย ราคาเท่าไหร่ 1 ยูโร เป็นแผนกเครื่องเขียนนะคะ ของใช้เครื่องเขียนคนเยอะนะคะ จะถ่ายได้ไม่สะดวก เนี่ยซานต้า ของขายเยอะเลย อยู่ที่ประมาณ 1.99 ก็ 2 ยูโร จับ ขออนุญาตถ่ายแบบไวนะคะ เพราะปกติเขาไม่ให้ถ่ายนะคะห้างนี้แค่เอามารับชมเฉยๆว่า ที่นี่เขาเริ่มจัดงานคนก็ออกมาซื้อของกันเยอะละ อันนี้น่ารักอ่ะ4 ยูโร คริสต์มาส10 ยูโร อยู่ที่ 8.79 ว้าว ตัวนี้ 4.95 คริสต์มาสนะคะ มีแสงไฟ 6.79 แล้วก็ 3.999 อันนี้ หมวกทั่วไปก็1 ยูโร ซานต้าช้อกโกแลต 2 ยูโรนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนกที่เขาซื้อของกัน แต่ว่า ต้องกลับแล้ว แผนก ถุงเท้าเครื่องใช้ไฟฟ้า อยากได้โล่นะ 1.49 ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ถ่ายไม่ทัน